ทำไมที่นี่สวยจังคะ
เงียบเหงาวังเวงวิเวงโหวง <laughs> เด็กๆเดินระวังดีๆนะคะเป็นบันได แล้วทีนี้ฟังมีหน่อยบันไดมันมีตะไคร่น้ำอ่ะลูกเดินระวังเดี๋ยวลื่นนะคะโอเคไหมคะ
มามีคะทำไมมีคนเยอะจัง
ไหนคนเยอะ <laughs> ไหนปะ โอเคปะ ลอยกระทงให้ฟังหน่อยเลยวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทงจะหมิงระวังนะลูกลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำ
แต่ถ้าของหนูตกก็ให้ปลาเก็บไปเลย
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ เอาโบร้องให้ฟังหน่อยแล้วคะ เสียงจักจั่น หรือจิ้งหรีดป่ะ มืดมาก เจหมิงระวังนะลูกเจหมิง
แต่หนูมองเห็นนะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่ะไม่ต้องรีบ
ไม่ดู
โอ้ยเรามีเพื่อนมาลอยกระทงด้วย เรามีธูปเทียน ของเจหมิงของเจโบไม่มีธูปเทียนเหรอลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรนี่เอากับเจเจก็ได้ เขาจุดยังไงนี่อุ้ยขอต่อพี่เขาเนี่ย ขอต่อหน่อยได้ไหมคะสุดหล่อ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเจเจถือก่อนเจเจถือก่อน ว้าวว้าว ถอดไม่ได้ลูก ขอต่อหน่อยลูก โบไม่มีธูปเทียนเลยลืม ด้วยกันเนาะของครอบครัวเนาะโอเคไหม เอาวางนี่ก่อนแป๊บนึง นั่งด้วยกันนะ สวย ของจิโบก็สวยนั่งลงด้วยกันค่ะน้องเจมิงถือด้วยกันกับมีขยับมาใกล้ๆอธิษฐาน ขอให้อะไรคะพูดดังๆ
ขอให้หนูร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆเงินไหลมาเทมา ขอให้หนูเป็นคนดีเรียนหนังสือเก่งๆขอให้หนูไม่ดื้อ
ขอให้หนูเป็นเด็กดีของป๊าป๊ามามีเป็นขอให้หนูมีครอบครัวที่สมบูรณ์มี ความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนนะลูกค้าอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เป็นเด็กดีของป๊าป๊ามามีและเป็นเด็กดีของทุกคนตลอดไปนะคะมีคนเมตตามีคนนิยมชมชอบเยอะๆนะคะ บุญภาวาสนาที่ดีบุญภาวาสนาที่สูงนะลูกนะ สาธุ ให้ลอยหมดเคราะห์หมดโศกไปด้วยนะ โอเคไหมสิ่งไม่ดีก็ให้ไปกับกระทง โอเคไหมคะ ไป ระวังค่อยๆนะคะ ได้ไหม อ่ะตรงนี้นะ อ่ะจับด้วยกันนะจิโบ เดี๋ยวของจิโบแป๊บนึงนะ
หนูจะจับเองนะคะ
เอ๊ะ เดี๋ยวต้องไปตรงนู้น <laughs> ต้องไปตรงนู้น ไม่ยาว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ อุ้ยสวยจังเลย กระทงดอกกล้วยไม้ <laughs> สวยจังเลย อาเจมิงมายืนถือหน่อยแล้ว อาเจมิงกับจิโบยืนถือด้วยกัน สะพายดีๆสะพายดี ถือไว้เดี๋ยวมิสะพายให้ก่อน ค่อยๆนั่งลงก่อนเดี๋ยวมิจะบอกให้ปล่อยค่อยปล่อยไปพร้อมกันนะค่อยๆนะคะค่อยๆเอาลงค่อยๆเอาลง เอาลง ขอให้สิ่งไม่ดีไปกับกระทงนะคะไปเลยโอ้ย
ของหนูไปไม่ได้
กว่าค่อยๆไป ไปแล้วกระทงน้องเจหมิงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ เจหมิงนั่งลง เสียงอะไรหมิงปล่อยก่อนหมิง
เสียงรถตำรวจ
เหรอจิโบจิโบเจหมิงช่วยกันหน่อยลูก ปล่อยปลานะลูกนะ เดี๋ยวนะ จับด้วยกันแล้วก็ปล่อยด้วยกันปล่อยด้วยกัน
ปล่อย
ค่อยๆนะคะค่อยๆจับดีจับข้างบนเหมือนมี่เนี่ย ให้น้องปลาไป
ปลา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 
โอเค
โอปลาปลา
เดี๋ยวเราไปหาจับทารากาชาติเนาะไป
เดี๋ยวเราต้องไปมูลก่อน
ค่ะบ๊ายบายนะกระท
ไปแล้วบ๊ายบายกระท
บ๊ายบาย
งสิ่งไม่ดีไปให้หมดเลยนะ
ง โอ
เหลือแต่ว่าแต่สิ่งดีๆนะไป
กระทงอีกอันนึงไม่มา
นู่นกระทงน้องโบก็ไปแล้วนู่น <laughs> บ๊ายบายกระท
ทำไมกระทงต้องไปกองกันอยู่ตรง
ง ไป
มีแต่สิ่งดีๆไปกับกระทงนะ
นั้นเหรอ
สิ่งไม่ดีไปกับกระทงสิ่งดีๆขอให้เก็บไว้อยู่กับเราโอเคไหมคะ
ค่ะ
ใบละเท่าไหร่คะ
ใบละ 20 บาท
เอาคนละใบก็พอลูกเอาเงินให้ป้ารู้ไหม20 บาทเป็นยังไงเอาเหรียญก็ได้ไหนโบมิเปิดให้ไหม นับเหรียญอะนับดูเอาเหรียญดิลูก
ทำไมอ่ะ
ถึงไม่หนัก
หนู
15 20
สองดีไหน
เอารางวัลที่1นะลูกนะ
ดีนะคะ
ถือกำแน่นๆอ่ะ20 บาทเดี๋ยวเราป้าก่อนค่ะแป๊บนึง
จ้า บาทหนึ่ง
20 บาท
โอ้
บัตรละ20นะคะโบตักขึ้นมา1อันนะคะคนเก่งนะอันเดียวลูกอันเดียว
ไม่อะหนูตัดเองมามี
ตักเองตักเองค่ะ ได้หรือยังคะเจ๊เจ๊ หยิบเลยโอเคเดี๋ยวรอน้องก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอน้องตอบแป๊บนึง ได้หรือยังคะน้องจิโบ โอ้อะ แล้วก็หยิบเอาหนึ่งอันนะคะ หยิบหนึ่งอันค่ะ
สีขาวไหม
ไม่เอาสีแดง
สีไหนก็ได้โอเคอันเดียวค่ะอันเดียวค่ะ ไปเอาไปให้ป้าเปิดนะคะไปให้คุณป้าเปิดนะคะ
ไม่หนูจะเปิดเอง
คนดีใช่ไหม
จ้าคนดี
ดี
<laughs> คนดี
โอ้ยร้องไห้เลยดีวันนาดีบ่ลูกจ้า
<laughs> อาเจมิงแล้วคะ
จ้าดีของหนูเหรอลูกแกะดูก่อนเผื่อโชคดีนะคะ
ไหนนี่เจ๊เจ๊กำลังจะแกะ
ดี
ได้อะไรอ่ะเจ๊เจ๊
ดี
ดี
ไหนโชว์หน่อยค่ะไหนโชว์หน่อยลูก
โชว์ ด
ดี
โอ้มันฟ้าแฝดเลย
ี <laughs>
จ้าสอง
โอเค
บัตรละห่อเลยเนาะ
ได้มาม่าโอ้ของชอบเลย
จ้า ของชอบและของครอบครัว
<laughs> ขอบคุณค่ะป้าด้วยค่ะ
จ้า ค่ะขอบคุณมากนะคะลูก
นั่นไงคนละห่อ โอเคไหมคะจิโบ ป่ะ ไหนโชว์หน่อยค่ะโชว์ของที่ได้หน่อยค่ะ นี่โชว์หันมาทางนี้โอเค ป่ะ ป้าคะขอเปลี่ยนเป็นรสไม่เผ็ดหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะได้ค่ะ ชอบรสไม่เผ็ดป่ะกินมาม่ากัน <laughs> เย็นนี้
วันนี้กินมาม่า
วันนี้กินมาม่าได้ไหม
เอาไปลอยกระทงอีก
นี่
วันนี้จริงๆหนูชอบเทียนสีขาว
<laughs> วางไว้ เดี๋ยวจะพาไปลอยอีกเอาวางไว้
วันหลังพาหนูมาซื้อเทียนสีขาวได้ไหม
ได้ค่ะสวยมากเลยเนาะเด็กๆทำเนาะ
ไปลอยกระทงอีกไป loykratong อีก
โอเคป่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีที่ไหนลอยอีก